ครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ อีกแค่ สาม วันวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นวันเลือกตั้งอบจคูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนอันที่หนึ่งพี่น้องที่อยู่ในอุดรให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับ ดูที่ตู้ไปรษณีย์ว่ากกตคณะกรรมการเลือกตั้งส่งเอกสารมาหรือยังว่าคูหาของท่านอยู่ที่ไหนต้องไปที่ไหนยังไงวางแผนตั้งแต่ล่วงหน้า ถ้าพี่น้องชาวอุดรนะครับที่จากบ้านมาแต่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ไปทำงานที่เมืองอื่น ถ้าเป็นไปได้ยังมีเวลานะครับ วันนี้วันพฤหัสเดินทางกลับบ้านปิกบ้านไปหาพ่อแก่แม่เฒ่ากันกินข้าวด้วยกันสักหน่อยวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์ก็จะได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้นะครับก็จะเพิ่มจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ให้เยอะมากขึ้นนะครับ ถ้าพี่น้องที่ฟังอยู่เป็นพี่น้องชาวอุดรที่อยู่ไต้หวัน เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อิสราเอล สิงคโปร์ โปรตุเกส หรือฮังการี หรือแม้กระทั่งฟินแลนด์นะครับที่อยู่แถวสแกนดิเนเวียไปเก็บผลไม้กัน ก็เข้าใจครับว่าท่านไม่สามารถที่จะกลับมาวันอาทิตย์นี้ เพื่อที่จะเลือกตั้งอบจได้ แต่ท่านสามารถที่จะไลน์มาหาโทรมาหา FaceTime มาหาพ่อแก่แม่เฒ่าลูกหลานท่านที่อายุเกิน สิบแปด ชักชวนให้เขาไปใช้สิทธิ์นะครับ เลือกหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งคุณคณิสรเคยเป็นรองนายกอบจมาก่อน เคยเป็นอดีตประธานสภาทนายความอุดรธานีมาก่อน ต้องการที่จะแก้ไขปัญหาสองสามเรื่อง อันที่หนึ่งคือเรื่องสาธารณสุข เพิ่มหมอ เพิ่มเตียง อยู่ไหนก็ใกล้บ้าน อันที่สองเพิ่มเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องการท่องเที่ยว ให้อุดรมีการท่องเที่ยวมาทั้งที่บ้านเชียงภูพระบาททะเลบัวแดง และมีการคมนาคมส่งถึงนะครับ และเรื่องที่สามก็คือการทำให้อุดรโปร่งใส และตั้งกองพาณิชย์และการท่องเที่ยวขึ้นมาเพื่อให้อบจสามารถที่จะมีส่วนในการทำให้โอกาสทางเศรษฐกิจของพี่น้องชาวอุดรนั้นดีขึ้น อย่าลืมนะครับ ยี่สิบสี่ พฤศจิกากาหมายเลขหนึ่งคณิสรพรรคประชาชน อดีตพรรคก้าวไกลครับ แล้วเจอกันครับ ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ อีกแค่ สาม วันวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นวันเลือกตั้งอบจคูหาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนอันที่หนึ่งพี่น้องที่อยู่ในอุดรให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆนะครับ ดูที่ตู้ไปรษณีย์ว่ากกตคณะกรรมการเลือกตั้งส่งเอกสารมาหรือยังว่าคูหาของท่านอยู่ที่ไหนต้องไปที่ไหนยังไงวางแผนตั้งแต่ล่วงหน้า ถ้าพี่น้องชาวอุดรนะครับที่จากบ้านมาแต่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ไปทำงานที่เมืองอื่น ถ้าเป็นไปได้